สวัสดีครับ มาชม เหรียญ พระพุทธโสธร เมือง ฉะเชิงเทรานะครับ เหรียญนี้เป็น เหรียญ ที่ออกปีพ.ศ. 2460 ครับ ครับเหรียญพระพุทธโสธร ก็ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรก ปี 2460 นะครับ เหรียญพระพุทธโสธรเนี่ย ก็ชุด เรียกว่า เป็นเหรียญ จัดอยู่ในชุดเบญจภาคีของเหรียญนะครับ ครับก็มาดูด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญนี้ก็จะ มีอักขระขอม ก็มีอักขระ อุแล้วก็นะโมพุทธยะนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น อายุวันโนสุขังพลังนะครับ นี่ก็เป็น อักขระขอม เหรียญนี้ก็สร้าง ได้สวยสมบูรณ์เรียกว่าเป็นเหรียญอาม ของพระพุทธโสธร ครับก็เหรียญนี้นำมา ศึกษาหาความรู้กันนะครับ แล้วก็ เพื่อ ดูเป็นพุทธศิลป์ ครับก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามชมคลิปนี้ สวัสดีครับ